คนปัตตานีที่ รับไม่ได้กับการอยู่ภายใต้ระบบ การปกครองหรือการบริหารสังคมจากรัฐ thai ที่ไม่มีความยุติธรรม ที่ไม่สามารถจะให้หลักประกันคุณภาพชีวิตที่ดีและที่สำคัญที่สุดคือ ไม่สามารถที่จะ ให้ความรู้สึก ภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ ความเป็นตัวตนของ คนมาลายูปัตตานี
มันมันต้องกวาดไหมกวาดรวมอ่ะ ตอนนี้เราวัตถุประ
เป้าหมายสูงสุดตอนนี้ อยู่ที่ เอกราชครับ อยู่ที่เอกราช การให้การสนับสนุนของประชาชนเนี่ยคือตัวแปรสำคัญ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าในระหว่างทางของการต่อสู้เนี่ย ถ้าเกิดว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า เอกราช หรือจะเป็น เหมือนอาเจหรือเหมือนมินดาเนาอันนั้นก็เป็นเรื่องของ ฉันตามติร่วมของคนปัตตานี ครับผม
الرحيم. مالك يوم الدين. لا وكيلا إلا وكيلا إلا رحمة من الله. إن الله خبير بما تعملون. أقول قولي هذا. الله أكبر.
การเจรจาโดยสรุปตอนนี้คือไม่สามารถที่จะ นำไปสู่ผลสำเร็จของ ของกระบวนการเจรจาที่ควรจะเป็นตามมาตรฐาน ที่ควรจะเป็นถ้าเราไปเปรียบเทียบกับกระบวนการสันติภาพกระบวนการเจรจาสันติภาพในพื้นที่ต่างๆที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วที่อาเจอินโดนีเซีย เขาก็มีกระบวนการ มีรายละเอียดที่ สามารถที่จะนำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพได้ในระยะเวลาที่ไม่จำเป็นต้องรอ ใช้เวลามากเกินไปไม่จำเป็นจะต้องถึงสิบปียี่สิบปี
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Bunuh membunuh, tipu menipu di antara kita.